ผัดกระเพราหมึกสอกพริกแห้ง 30 เม็ด วันนี้นะคะเคียจะผัดกระเพราหมึกสอกค่ะ ผัดกระเพราหมึกสอกพริกแห้ง 30 เม็ด แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยค่ะ มาดูกันเลยนะคะหมึกสอกนะคะ ใบกระเพราค่ะ พริกแห้ง แล้วก็กระเทียม พริกไทย น้ำตาล ผงชูรส ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ ซอสฝาเขียว น้ำปลาค่ะ ไปดูเลยนะคะ ท้าเลยค่ะ เติมน้ำมันโอลีนลงไป 1 ช้อนแกง พริกแห้ง 30 เม็ดนะคะ กระเทียม 1 หัว แล้วก็พริกไทยดำ1ช้อนกาแฟ พริกไทยขาว 1 ช้อนกาแฟค่ะ โขลกหยาบค่ะ ใส่ลงไปเลย ปลาหมึกสอกค่ะ 2 ขีดใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาล 1 ช้อนกาแฟค่ะ ซอสน้ำมันหอย 1 ช้อนแกง ซอสฝาเขียว 1 ช้อนแกง แล้วก็น้ำปลาทิพรส 1 ช้อนแกงนะคะ โทษโทษโทษฉุนฉุนโทษทีค่ะ ฉุนมาก สุกแล้วนะคะ ใบกะเพราค่ะ 1 ขีดลงเลย 1 ขีดเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ <coughs> ฉุนมาก ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกระเพราหมึกสอกพริกแห้ง 30 เม็ดค่ะ มาค่ะ ชิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้อน อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำกินกันดูนะคะ ใส่พริกไทยด้วยค่ะ พริกไทยกระเทียมพริกแห้ง คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย